สวัสดีค่ะ มารับชมนะคะ เทียนพรรษาปี 2567 นะคะ อันนี้จะเป็นงานรื่นเริงแสงสีเสียงไฟนะคะ ทุ่มหนึ่งก็จะเปิดไฟแบบสวยมากค่ะ ตอนนี้เรามาแต่หัวค่ำแสงไฟยังไม่ได้เนาะนะคะ และจะมีการนักเล่นฟ้อนรำกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานทุ่งเทียนเรืองแสงแห่งศรัทธา จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะการจัดงานทุ่งเทียนเรืองแสงแห่งศรัทธา จังหวัดอุบลราชธานีเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่จัดเสริมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ดิฉันคณิธวดีภูธรโยธิน นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ เทศบาลนครอุบลราชธานี
ค่ะ และดิฉันอิงดาวสุวาทิตค่ะจากอุบลวี
สำบายดีหมู่เฮาสู่คน ลูกหลานหมู่บนมาทักทายสำบายดี เที่ยวงานแห่เทียนเทือนี้123 ปี ประเพณีเทียนพรรษา เธอไทยองค์พระ ราชา
ในการเปิดงานทุ่งเทียนเรืองแสงแห่งศรัทธา จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเทศบาลนครอุบลราชธานีและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัดขึ้นนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงวันที่